ชาวมาเลเซียเรียกร้องให้ประเทศไทย สร้างหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI เพื่อสอนให้นักท่องเที่ยวมาเลเซียรู้จักเที่ยวในประเทศ สื่อมาเลเซียรายงานว่า ขณะนี้ประเทศไทยกำลังพัฒนาหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI เพื่อให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวอิสราเอล เกี่ยวกับมารยาทและกฎระเบียบในท้องถิ่น มาตรการนี้เกิดขึ้นหลังจากมีการร้องเรียน เกี่ยวกับพฤติกรรมหยาบคาย และเหตุการณ์รุนแรง ที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวอิสราเอลเพิ่มมากขึ้น โดยสำนักงานการท่องเที่ยวของประเทศไทย ได้เปิดตัวหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI เพื่อให้คำแนะนำนักท่องเที่ยวอิสราเอล เกี่ยวกับพิธีการทางศุลกากร และกฎหมายต่างๆ รวมถึงพฤติกรรมที่เหมาะสมขณะอยู่ในประเทศไทย การนำมาตรการนี้มาใช้มีจุดมุ่งหมายเพื่อลดความไม่เข้าใจ และให้แน่ใจว่านักท่องเที่ยวอิสราเอลมีความเข้าใจ และเคารพวัฒนธรรมของท้องถิ่น ซึ่งหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI จะทำหน้าที่เป็นเครื่องมือทางการศึกษา เพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับบรรทัดฐานทางสังคมของประเทศไทย และให้คำแนะนำนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เหมาะสม ซึ่งการริเริ่มโครงการนี้สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของประเทศไทย ในการรักษาชื่อเสียงในฐานะจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยว ที่เป็นมิตร และเคารพทางวัฒนธรรม ในขณะเดียวกันก็รับมือกับความท้าทาย ที่เกิดจากการท่องเที่ยวระหว่างประเทศที่มีมากเพิ่มขึ้น จากข่าวนี้ก็มีกลุ่มอนุรักษ์ขวาจัดในมาเลเซียนำเอาไปแซะ แดกดัน คนมาเลเซียที่ชอบเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย โดยเรียกร้องให้ประเทศไทย สร้างหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI เพื่อสอนให้นักท่องเที่ยวมาเลเซีย รู้จักเที่ยวในประเทศ EP นี้แอดมินจะพาไปฟังความคิดเห็นของชาวมาเลเซีย พวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมกันต่อเลยครับ ความคิดเห็นของชาวมาเลเซียท่านแรกครับ คนมาเลเซียบอกว่าจะบอยคอตแมคโดนัลล์และ KFC และยังรู้อีกว่าไทยและอิสราเอลมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด ร่วมมือกันสร้างอาวุธ และไทยพร้อมจะส่งทหารไปช่วยรบกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา แต่คนมาเลเซียก็เป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศไทย บาปหนัก เห็นราคาถูกดีกว่าพี่น้องมุสลิมด้วยกัน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ สร้างหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นเหมือนการแก้ปัญหาที่ดูแปลก แต่ก็รู้ว่าประเทศไทยกำลังสะท้อนถึงพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวอิสราเอล และพยายามอย่างหนักในการแก้ปัญหาอย่างจริงจัง ขอให้ประเทศไทยสร้างหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ เพื่อสอนให้นักท่องเที่ยวมาเลเซีย รู้จักเที่ยวในประเทศได้ไหม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ จริงอยู่ที่นักท่องเที่ยวบางคนอาจไม่รู้กฎระเบียบ หรือมารยาท แต่การสร้างหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ สอนนักท่องเที่ยวอิสราเอล คงจะไม่ได้ผล เพราะยิวเป็นชนชาติที่ชอบฝ่าฝืนกฎระเบียบ แต่เมื่อประเทศไทยคิดจะสร้างก็ขอให้สร้างสอนนักท่องเที่ยวมาเลเซียด้วย หรือจะไล่ให้กลับมาเที่ยวในประเทศเลยก็ได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ถึงแม้รัฐบาลจะพยายามประชาสัมพันธ์ให้คนมาเลเซียเที่ยวในประเทศ แต่ก็ไม่ได้ผล เพราะคนมาเลเซียก็ยังชอบไปแผ่นดินบาปในศาสนาอิสลาม ในฐานะคนมาเลเซียจึงขอเรียกร้องให้ประเทศไทย สร้างหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI เพื่อสอนให้นักท่องเที่ยวมาเลเซียให้รู้จักเที่ยวในประเทศด้วย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า จะโทษก็ต้องโทษคนไทยมุสลิมที่อยู่ 3 จังหวัดชายแดน เพราะไม่รู้จักกล่าวตักเตือนนักท่องเที่ยวมาเลเซีย หรือห้ามปรามไม่ให้เข้าไปเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งเป็นแผ่นดินคนบาปในศาสนาอิสลาม นอกจากนักท่องเที่ยวมาเลเซียจะตกนรกแล้ว คนไทยมุสลิมที่อยู่ 3 จังหวัดชายแดนก็ต้องตกนรกตามไปด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ประเทศไทยจะสร้างหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ทำไม ให้เสียงบประมาณแค่แบล็คลิสต์นักท่องเที่ยวอิสราเอล ไม่ให้เข้าประเทศเหมือนกับประเทศมาเลเซีย มันก็จบแล้ว หรือว่านักท่องเที่ยวอิสราเอลที่เข้าประเทศไทย ส่วนหนึ่งไม่ใช่นักท่องเที่ยวจริง แต่เข้าไปเพื่อจุดประสงค์อย่างอื่น เช่น ด้านความมั่นคงและการทหาร ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ บางทีการสร้างหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI อาจจะไม่ใช่คำตอบ แต่ควรจะสร้างสื่อประชาสัมพันธ์ ที่เข้าใจง่าย และเข้าถึงง่าย มันอาจจะได้ผลมากกว่า ทั้งการสร้างคลิปวิดีโอสั้น หรือการ์ตูนที่อธิบายกฎระเบียบ และมารยาทในการท่องเที่ยว และเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ อาจจะช่วยให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายขึ้น ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ นี่คือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ น่าจะแก้ที่ต้นเหตุ ด้วยการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้กับนักท่องเที่ยว แต่เมื่อประเทศไทยคิดจะทำแล้ว ก็อยากให้ทำกับนักท่องเที่ยวมาเลเซียด้วย สร้างให้หุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ สอนนักท่องเที่ยวมาเลเซีย ให้มีสำนึกรักชาติด้วยการเที่ยวในประเทศ หรือไม่ก็ให้ไล่กลับมาประเทศเลย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวมาเลเซีย ประเทศไทยไม่ต้องเสียเงินในการสร้างหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ แค่ติดแบล็คลิสต์นักท่องเที่ยวมาเลเซียก็จบ เพราะรัฐบาลมาเลเซียก็ไม่อยากให้คนมาเลเซียไปเที่ยวประเทศไทย รู้ไหมในแต่ละปีคนมาเลเซียเอาเงินริงกิตไปทิ้งในประเทศไทยมหาศาล จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า นักท่องเที่ยวมาเลเซียใช่ว่าจะไม่มีเรื่องเสียหายในประเทศไทย แค่ประเทศไทยไม่ให้มันเป็นข่าวเท่านั้น เพราะนักท่องเที่ยวมาเลเซีย คือผู้อุปการะคุณหลักของการท่องเที่ยวไทย นักท่องเที่ยวมาเลเซียขนเงินไปให้มากมายในแต่ละปี เรื่องนิดหน่อย ประเทศไทยไม่ถือสา ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ นี่คงเป็นการประชาสัมพันธ์ทางอ้อมของการท่องเที่ยวไทย เพราะอยากให้คนสนใจประเทศไทยมากขึ้น การสร้างหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ อาจเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดดึงดูดความสนใจจากนักท่องเที่ยว แม้ว่าจะเป็นวิธีที่แปลก แต่ในแง่ของการสร้างความสนใจ และกระแสข่าว จะส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยได้ดี ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ นักท่องเที่ยวอิสราเอลที่เข้าไปเที่ยวประเทศไทย ก็คงไม่ต่างจากทหารอิสราเอลที่เข้าไปบุกรุกฉนวนกาซา เชื่อว่าการที่ประเทศไทยฟรีวีซ่าคนอิสราเอลไม่ได้หวังผลแค่การท่องเที่ยวอย่างเดียว เพราะคนอิสราเอลที่เดินทางเข้าประเทศไทย ส่วนหนึ่งเป็นหน่วยงานมอสซาดซึ่งเป็นหน่วยสืบราชการลับของอิสราเอล ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ไทย ฉันเข้าไปทำธุระในประเทศไทย เห็นนักท่องเที่ยวมาเลเซีย รอเข้าประเทศไทยเต็มด่านตรวจคนเข้าเมือง ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทั้งที่ตัวเองเป็นคนมาเลเซียแต่กลับไปเที่ยวเทศกาลของคนไทย แถมยังเป็นเทศกาลของต่างศาสนาอีกด้วย คนมุสลิมถือว่าผิดหลักศาสนา ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ นักท่องเที่ยวมาเลเซียเข้าประเทศไทย เป็นอันดับหนึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์ คาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวมาเลเซีย น่าจะขนเงินริงกิตไปให้ประเทศไทย ไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาท น่าสมเพชและน่าสงสารการท่องเที่ยวมาเลเซีย ที่คนในชาติไม่สนใจ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า คนมาเลเซียที่เข้าไปเที่ยวประเทศไทย โดยไม่สนใจว่าการท่องเที่ยวในประเทศจะเป็นอย่างไร คนพวกนี้ไม่มีจิตสำนึกรักชาติ แม้จะไม่มีกฎหมายลงโทษ แต่เมื่อตายลง อัลเลาะห์จะไม่รับขึ้นสวรรค์ แต่จะส่งไปลงนรกแทน เพราะมีความผิดที่ไม่ช่วยเหลือคนมุสลิมในชาติเดียวกัน ความคิดเห็นของชาวมาเลเซียท่านสุดท้ายครับ ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องสร้างหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์กับนักท่องเที่ยวมาเลเซีย แค่บอกมาว่านักท่องเที่ยวมาเลเซียทำความเสียหายให้กับประเทศไทย รัฐบาลมาเลเซียก็พร้อมจะสั่งห้ามคนมาเลเซียเข้าไปเที่ยวประเทศไทย หรือประเทศไทยจำเป็นต้องสร้างหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ ก็ขอให้สร้างเตือนนักท่องเที่ยวมาเลเซียให้กลับไปเที่ยวในประเทศตัวเอง นี่เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนของชาวมาเลเซีย ไม่ใช่ความคิดเห็นของคนทั้งประเทศครับ